กลับมาล่าท้าผีเหมือนเดิมแบบ เล่นด่านใดก่อน ซึ่งจะยาว6 นาทีครับ ยาว6 นาทีเหมือนเดิมเลยครับ ตอนก็ยังตี 4ครับ ตอนนี้ตี 5แล้ว ซึ่งผมเนี่ยพออัดคลิป เมื่อกี้เสร็จผมก็จะมาอัดคลิปนี้ต่อเลยไม่ได้เอาไปลง YouTube ครับเราเอาลง YouTube เมื่ออัดคลิปนี้เสร็จแล้ว ซึ่งนักสนลงแล้วนะเนี่ย ตกใจหมดแก่ แม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยด้วย ดีนะมาติดบั๊ก ฉันจะไม่อยู่ในห้องนั้นตลอดไป ตลอดไป สวยเชียวนะอย่ามาแลด ไม่บอกว่าจะเจอแรดมาจริงหรือเปล่าเพราะมีแค่ผีตัวเดียวเนี่ยแหละ อย่าที่จะทำเสียงอุบาทอุบาทนั่น บูสไม่เต็มที่ตอนตี 5หูตอนนี้ตี 5ครับ อันนี้ วันพ่อช่วงวันพ่อ เราไม่ต้องกลัวผีไม่ต้องกลัวผีสิผมว่าจะไม่มี เนี่ย ขึ้นไปยังไง ขึ้นได้ครับ เดี๋ยวผมขอคุยกับแม่ก่อนนะครับ สวัสดีครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ ทุกคนเมื่อกี้ถ้าผมอัดทันอ่ะทุกคนจะได้ยินเสียงดังตุ้ม อันนี้พยายามเงียบเต็มที่อ่ะเผื่อพ่อ แม่ มัน ถ้าเสียงดังโดนแม่ดูอีกอู้กุญแจ นี่แบบ ไอ้ถุงเนี่ยมันยัง เยอะมากเลย เราต้องการอย่างอื่น กลับมาในห้องเปรตอีกแล้ว กิน วิ่งย้ายมีฝา เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมมันมีแฟลชด้วย ตกใจหมด อี ตกใจ โอ้โห น่ากลัว น่ากลัว คนทำดีมาก ขยัน ขยัน ถ้าแกเป็นขับเสวกนะครับ ตรงนี้ครับ แกเลย ตรงเนี้ย ทุกคนน่าจะเห็น มีภาพโมนาลิ มองนี้ก็ไม่ใช่โมนาลิซา โมนาลิซาปลอม ใจหมด บูสต์ไมค์เต็มที่ ใจหมด ทำไมคลิปนี้ตกใจบ่อยจังเลยวะ เสียงปัดที่นอน โอ้ เมื่อกี้เหมือนจะรู้ได้เลย เออ กินแมงสาบ อู้ ขยะ ห้องบ้านเศรษฐีแต่ขยะ โร ถ้าทุกคนมองออก ทุกคนจะคิดเหมือนผมว่าเศรษฐีเนี่ยโรคจิต 19 อันแล้วครับ วิ่งบูสต์ไมค์เต็มที่ และ achievement ด้วย achievement ผ่านเกมแล้ว ปกติ achievement จะขึ้นทางนี้ใช่ไหม แต่เนี้ย achievement ของแท้เลย อันนี้ก็จะผ่านเกมของจริงครับ ก็คือออกมาจากทางนี้ครับ เพราะว่าคนขยันนะ คนขยัน เย่เย่ ชนะเกมแล้ว ได้ achievement ด้วยครับ เห็นไหม นี่ก็ตรงนี้ครับ ผมขอตัดจบเพียงเท่านี้ เพราะว่าความกลัว ยังกลัว <laughs> เดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าต่อครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อย เพราะมีเรื่องการเรียน แถมอีกอย่างผมก็มีการบ้าน ถ้ามีวันไหนมีการบ้านอาจจะลงคลิปช้านะครับ